เปิดรายชื่อ ห้า อันดับนักเตะที่ติดทีมชาติไทยมากที่สุดตลอดกาลมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้าเลยนะครับนะดัสกรทองเหลาครับกองกลางตัวเก๋าปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบเก้า ปีครับ โด่งดังจากการค้าแข้งกับ บี ซี เทโรศาสนะนะครับลงสนามให้กับทีมชาติไปแล้วถึงหนึ่งร้อยนัดครับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกถึงสองพันห้าร้อยหกสิบครับทำได้ทั้งหมดสิบสองประตูด้วยกันครับ อันดับที่สี่ครับปิยพงษ์ผิวอ่อนครับสุดยอดดาวยิงระดับตำนานครับของทีมชาติไทย ที่ว่ากันว่ายอดเยี่ยมและสุดยอดตลอดกาลของทัพช้างศึกครับแจ้งเกิดและโด่งดังกับการค้าแข้งเนี่ยให้กับทีมสโมสรทหารอากาศนะครับ และลงเล่นให้กับทีมชาติหนึ่งร้อยนัดครับและทำได้มากถึงเจ็ดสิบประตูตลอดการรับใช้ชาติในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ อันดับที่สามครับธีรศิลป์แดงดาครับหรือพี่มุ้ยนั่นเองนะครับกองหน้าวัยสามสิบสี่ปีครับที่แจ้งเกิดกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ ธีรศิลป์นะครับติดทีมชาติไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่นัดครับทำได้สี่สิบห้าประตูซึ่งเจ้าตัวนะครับนะยังคงมีโอกาสนะครับนะบวกสถิติเพิ่มขึ้นไปได้ในอีกปัจจุบันครับ อันดับที่สองครับตะวันศรีป่านตำนานกองกลางทีมชาติไทยครับอีกหนึ่งรายชื่อที่เป็นผู้ถือสถิติติดทีมชาติมากที่สุดเป็นอันดับสองถึงหนึ่งร้อยสิบนัดครับ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับทำได้สิบเก้าประตูด้วยกันครับและอันดับสุดท้ายครับอันดับที่หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนั้นนอกจากชายคนนี้ครับ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับหรือซิโก้อดีตตำนานหัวหอกหมายเลขสิบสามของทีมชาติไทยนั่นเองครับ อีกครั้งนะครับนะเคยเป็นหนึ่งในทำเนียบผู้จัดการทีมชาติไทยมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนะเจ้าตัวเนี่ยแจ้งเกิดกับสโมสรธนาคารกรุงไทยครับและเคยย้ายไปเล่นกับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในอังกฤษอีกด้วยครับซิโก้เนี่ยเป็นผู้ถือครองสถิตินักเตะที่รับใช้ชาติมากที่สุดคนปัจจุบันถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่นัดเลยทีเดียวครับทำได้เจ็ดสิบเอ็ดประตูในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับและนี่คือห้าอันดับนักเตะไทยที่ติดทีมชาติมากที่สุดตลอดกาลครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ